สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยือน MTG ครับมาดูรถหล่อๆกัน เบื้องหลังความสะอาดของเขาเป็นยังไง นี่รถเลยเขาว่ารถหัวหน้าผู้จัดการบริษัท MTG นะครับคันนี้ เดี๋ยวนี้ไปเปิดดูในรถมันมีอะไรบ้างครับ อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรเมือกเขียวเลือกมุกสีพูเขียวไม่รู้ สวัสดีครับพี่ครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ กี่เที่ยวครับ เที่ยวเดียวครับไปเดี๋ยวไปเจอใหม่ครับน้องบึงผมหายใจอันนี้อยู่ครับ ไม่ชอบไอ้ม่วงว่ะ ไม่ชอบไอ้คันม่วงเนี่ย
ว่าไงนะ ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
มันชอบแย่งเกงในกูโดมเวลากูรั
พูดไปเล่นไป
ก ไม่ชอบมันไหน
โอ้โหทำไมมันทำอย่างนี้วะเนี่ย ไหนไหนไหนคนขับอยู่ไหน อ๋อนี่เองโอ้โห
อุ้ยตายแล้ว ไปเดี๋ยวดูไอ้
คนร้ายอ่างทองนี่มาเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เรามันอ่างทองไงเราแก๊งทองเลยไม่ได้
อืม
ไอ้ตั๊ดขับรถอ่ะให้มันล้างนั่งรถอ่ะ ฝน
ฮะ
เรานะ เราดูมัน
เฮ้ยผมล้างแล้ว
รถลาเนี่ยเนี่ยเท่าแก่เห็นก็ชื่นใจไอ้ครับเอาตังค์ให้มัน300ใช่ไหม
เท่าไหร่
300
พอเปล่า
ซื้อถุงยางไงพวกเย็ดตุ๊ดแล้วค่อยใส่ถุงยาง
อืม
เดี๋ยวเรามาดู ใครถามว่าไอ้มือแต่ ไอ้มือแต่ไวๆเนี่ยอยู่ไหนพี่
รูปร่างเป็นยังไงใช่ไหม
รูปร่างเป็นยังไง
อืม
รูปร่างจะเหมือนพวกไอ้เนี่ยโรฮิงญาหน่อยอะโรฮิงญา
อ๋อ
นี่รถเขานะครับสวยไหมครับรถสวยนะครับแต่คนขับสูงมันจะสองมกไปหน่อยครับ เดี๋ยวเราเบื้องหลังเขาว่ารถใหม่ๆเนี่ยมันต้องทำยังไงดูการล้างของเขานี่ ไม่ นี่ดูนี่ตัวลูกนี่ล้างมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ เบื้องหลังมาดูนี่มานี่ นี่ครับเขาว่าคันรถคันน้ำเงินเนี่ยใครขับครับใหม่เกียวพิมพ์
เขียวพิ้วครับ
เอาเกียวพิมพ์เลย ฮะ
จะเปลี่ยนชื่อให้ตลอดเลย
ล้างให้มันเนี่ยรถเราใหม่นะเราก็ต้องล้างใช่ป่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถอดไอ้นี่นะภาษีมาดูด้วยว่าข้างในผุเปล่า เพื่อนยังไงเอาแล้วคันม่วงเอา ฮะ เรามาดูคันม่วงมั่งคันม่วง เพราะว่าคันม่วงน่ากลัว แม่งพกไปที60 นัด50 นัด ไม่รู้พกอะไรไป เอายังไงเจ๊มานี่เลยมานี่เลยมายังไงหาใครว่า มาเฮียแล้วใครวะ
อืม
ฮะ
หัวหาย
โอเคนะแค่นี้ก่อนนะเจอคุยกับสาวๆก่อนนะแค่นี้ เจ๊หาใคร